ก็คือของผ่านแดนหรือของถ่ายลำก็แล้วแต่ อยู่ภายใต้ความรับผิดไม่อยู่นะไม่อยู่ภายใต้ความรับผิดเนี่ยจะต้องเสียค่าภาษี หากได้ปฏิบัติตามที่ DITP กำหนดก็คือแปลว่าไม่ต้องเสียภาษี นะมันดีกว่าอะไรดีกว่า re-export ถ้าเป็น re-export นะต้องเสียภาษีก่อนแล้วขอคืนที่หลังนะ19ทวีก็เหมือนกันคุณต้องเสียภาษีก่อนแล้วคืนที่หลังแต่ถ้าเป็นผ่านแดนถ่ายลำไม่เสียอะไรเลยครับทีนี้กลับไป นะท่านต้องถ้าจะดูก็ต้องดูตามในชีทนะสลับไปสลับมานะเพราะว่าเดี๋ยวคุณแอบหลับมั่งนั่งคุยกันมั่งนะ เปิดไวๆนะ ในบทนิยามนะบทนิยามเขาเพิ่มคำนิยามในฉบับที่21เนี่ยสั่งให้เพิ่มในมาตรา บทนิยามของมาตรา2ของ2469นะฮะ ต่อท้ายจากคำว่าเขตปลอดอากรนะเพิ่มคำว่าการผ่านแดนการผ่านแดนคืออะไรการผ่านแดนภาษาอังกฤษเขาเรียก transit นะฮะ transit cargo สินค้าผ่านแดนหรือ transit นะ หมายความว่าการแบบที่การศุลกากรเพื่อขนส่งของผ่านราชอาณาจักร จากท่าหรือที่แห่งหนึ่งที่ขนส่งเข้ามา คือเข้ามา อย่างประเทศไทยนะครับ ไปยังท่าหรือที่อีกแห่งหนึ่งที่ขนส่งออกไปคือไปอีกท่าหรืออีกที่หนึ่ง แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ที่เดิมนะมันมีการเคลื่อนย้ายของจากท่าที่นำเข้าไปยังท่าหรือที่ที่ส่งออก เช่นมา ที่แหลมฉบัง แล้วส่งออกที่ท่าเรือคลองเตยเนี่ย หรือมาถึงท่าเรือคลองเตยแล้วส่งออกไปทางรถยนต์ ไปออก ที่แม่สอดอย่างเงี้ยนะครับคือเข้าที่หนึ่งเข้าที่หนึ่งออกอีกที่หนึ่งนะครับเราเรียกผ่านแดนไม่งั้นมันต้องผ่านบ้านเราหรือผ่านอะไรเงี้ยใช้ถนน โดยจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของการขนส่งอยู่นอกประเทศก็คือเข้ามาจากต่างประเทศและออกไปต่างประเทศไม่ว่าการขนส่งนั้นจะมีการขนถ่ายของเพื่อเปลี่ยนยานพาหนะนะสามารถเปลี่ยนโหมดได้เปลี่ยนรถยนต์เปลี่ยนเรือเปลี่ยนอากาศยาน สามารถเก็บรักษาในคลังเอาของมาพักไว้ก่อนก็ได้เข้ามาแล้วยังไม่ออกเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับการเปลี่ยนภาชนะเอามา repack ได้นะ repack ได้แต่ว่าของตัวเดิมนะฮะ เพื่อประโยชน์ในการขนส่งหรือการเปลี่ยนรูปแบบของการขนส่งของด้วยหรือไม่ก็ตามคือจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ เช่นมาเป็นตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ส่งออกเป็นตู้คอนเทนเนอร์มาเรือไปเรือก็ได้มาเครื่องบินเปลี่ยน flight ไปเครื่องบินก็ได้นะ จะต้องไม่มีการใช้ประโยชน์ใดๆ